อาหารวันนี้ปิ้งเขียดตะโม่ ให้โชค เพียงเขียด เอาเพียงนั้นข้อหักข้างนอกแบบนี้เนาะ เขียดโม่เขียดขาคำ โอ้ย สุดประแม่นเนี่ยเบิ่งน้ำยากเว้ย เขียดติโม่นี่กินปิ้งเขียดติโม่นี่บ่
แม่น
โอ้ ยิ้มหน่อยสิถ้าจะกินดีๆ เฮ้ย โอ้ยข้อหักซะเนาะเฮ็ดอะไรวะ โอ้ย ผู้ใดหัดให้เยอะนี่ โอ้ยเนาะ สมมติว่าเด็กน้อยผู้ชาย นี่คือบักม่วง ต้นบักใหญ่เหลือเท่านี้พี่น้องเอาบ่เบิดได้เท่านี้ล่ะ ไปให้ได้เหลือพี่น้องเอา พี่น้องหลายเหลือแค่นี้แหละบักม่วงแก้วพี่น้องเอาบ่เบิดก็เท่านี้แหละ